สวัสดีครับ สวัสดีชาว YouTube ทุกท่านครับ วันนี้ก็ พาเจ้าพาโชคมาเสริมหล่อหน่อยครับ โอ้รถหล่อ นี่ครับอยู่กับน้ากมลการยางครับ ต่อครับต่อจากคลิปที่แล้วครับ เรามาดูว่า จัดทรงแล้วจะหล่อแค่ไหน ดูครับ มีแต่ป้ายแดงหมดเลยครับ กมลการยาง นี่ครับ ของน้าหมดครับมาที่นี่ครบหมดเลยครับ เยอะแยะเลยครับรถนี่ คันนี้ก็สุดกัดเลยครับ เข้ามาอีกแล้วไฮแลนเดอร์สี่ประตู นี่ช่างดัดแหนบดัดดัดแหนบอยู่ครับ ดัดแหนบอยู่ โอ้ อ๋ออย่างรอเลยครับ นี่ ล้อตัวนี้ครับ รอรอเลย นี่ครับยาง ก็ไม่บางเกินไปเนาะพอดีครับพอดี ยัดจำๆนะครับ
ตีไม่ออกอาจารย์
อืม โอ้ช่างประกอบแล้วครับ ไม่ถึงสองชั่วโมงครับ ชั่วโมงครึ่ง
รอ ตัวเตี้ยวนมันถึงกูอีกไงวะเนี่ย
มาตัวเตี้ยกี่คันแล้วพี่ ตัวเตี้ยนี่
วันนี้จะนับดูได้มีสิบคันได้
โอ้ ตัวเตี้ยนะ มาอีกแล้วครับนี่ มาอีกแล้วหนึ่งคัน นี่มีแต่ตัวเตี้ยทั้งนั้นเลยครับ ขึ้นอยู่นี่ มียีราฟ น่าจะไฮแลนเดอร์คันหนึ่งครับ นี่ หนึ่งสองสามคันครับอู้ ลงแล้วลงแล้ว โอ้จัมโบ้เลยครับ สุดจัดเลยครับ รอ
เหนื่อยว่าจอดนั่นดีกว่าไม่ใช่ที่เล็กมันกลับบ้านเลย
ฮะ
จอดนั่นดีกว่าไม่ใช่เล็กกลับบ้านเลย
ไม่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 ค่อยใส่ โอ้เอาแบบนี้กลับไปก่อนครับ โอ้ นี่โอ้ จัดมาอีกแล้วครับเตรียมมารถเข้าอีกแล้ว ตัวเดียวกันกับผมหมดเลยครับแต่ว่าผมมีสีขาวนะ พาโชคสีขาวคันเดียว
น่าน่าจะเป็นคันแรกใน
ในยโส ที่มาจัดที่นี่ครับ
แก้วก่อนให้เขาไปแก้วก่อน
โอ้ในยโสเลยแล้ว น่าจะในยโสครับ
คุยอะไรเด้อ
เอาไม่รู้ ที่ผมเห็น หล่อจัด นี่ ส่งออกมาแล้วครับ อยากได้ทรงนี้ครับได้จริงๆครับน้าจัดให้จริงๆ โอ้น้าอย่าไปถ่ายรูปให้แล้ว อ่า น้าจะถ่ายรูปให้แล้วครับเนี่ย ยางล้อเลย อืม อืม อู้ หล่อมากอื้อ ยางนิ่ม นี่คันนี้เข้าต่อแล้วครับ โอ้วันนี้ สี่ประตู ตัวเตี้ยนี่มาเยอะมากเลยครับหนึ่งสอง สามคันสี่ของผม ห้า หกคัน เจ็ดแปดอีกน่าจะสิบกว่าคันแล้วครับ น้าแกบอก โอ้ร้านอะไรจัง อยากได้เด้ติดที่ตังครับ เดี๋ยวก็จัด ติดที่ตังติดที่ตัง นี่คันนี้ครับ ยีราฟแคะครับ สวยจัดเลยครับ นี่คันนี้ก็ตัวเดียวกันครับ แต่ว่ากระจังธรรมดา น่าจะ ซี อี ครับตัวนี้ พี ซี เอ็กซ์ นี่ ตัวนี้ก็แคะๆเลยครับโอ้รถน้าเดี๋ยวแอบแอบดูรถรถใครเนี่ย ใช่รถน้าหรือเปล่า โอ้ นี่ครับหนึ่งจุดเก้า เค เอ็ม ครับ Racing บายกมลการยางโอ้ตกใจหมด ยางนิ่มเลย ยางนิ่มครับยางนิ่ม โอ้ น่าจะ เตี้ยเกินไปหรือเปล่า คันนี้ครับ โอ้มาที่นี่จบเลยครับ มากันเยอะมากครับ อืม ไหน ไฮเลนเดอร์ น่าจะมาย้ายเนี่ยเลย โอ้คันของเรา สวยครับ นี่ น้าถ่ายรูปแล้ว โอ้ไม่แล้วนึกว่าฟาร์มยี ยีราฟครับ เยอะแยะเลย โอ้มาแล้ว พาโชค
อย่างหนามันเห็นหมอน้ำน้ำ เห็นหมอน้ำชัดจัง แบบเป็นเท่
โอ้ หล่อมากครับ อืม ตำพอ โอ้สุดเลยครับสุดสุดสุด
ตรงค่อยๆเอา
สุดมากเลย ฮะ นี่ เสร็จเรียบร้อยครับ หน้าเฉิดนิดๆครับ ติดที่สวยๆเลย กลางเลยครับ กลางนี่แหละรอบมือพี่อะไรครับ ฮะ ไม่ ประมาณนี้เลยพี่ ติดสติ๊กเกอร์ให้ก่อนครับ โอ้คันนี้ก็แปลงหน้าอ๋อ คันหล่อๆนี่ครับรอ อืม แบนนาเลย รอจัด แป๊บเดียวครับเสร็จหล่อมาก เหมือนเราอยากได้ท่อเลยครับ เดี๋ยวค่อยใส่เนาะท่อ ใส่ที่รังครับ โอ้เสียงท่อ ยอดเลย อู้ เหมือนตัดสับระเบิดอีก เหมือนอยากได้ท่อเลย รอจัดเลยครับ อ้าวโชว์โชว์โชว์ อู้ เหมือนตัดสับระเบิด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 เลย นี่ครับ หนึ่งจุดเก้า โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายเนาะลากับเจ้าพาโชคด้วยสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับ